ซึ่งสำหรับนะครับลำดับในการ speech ครับเราจะเริ่มต้นจากผู้เข้าประกวด Miss Grand ชุมพรเป็นลำดับแรกครับ และหัวข้อในการ speech ของเราในรอบนี้มีอยู่ว่า คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่ T-Pop จะเข้ามาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทย อีกครั้งนะครับ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่ T-Pop จะเข้ามาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทย และผมจะมาเริ่มต้นกับผู้เข้าประกวด Miss Grand ชุมพร เริ่มต้นกันที่หมายเลขหนึ่งครับ ลิลลี่อาทิตยาใจเที่ยงเชิญครับ ซึ่งจากนั้นนะครับจะมีเวลาในการ speech หกสิบ วินาทีนะครับ ในหัวข้อเดียวกันครับ ถ้าเกิดหมายเลขหนึ่งน้องลิลลี่พร้อมแล้วเชิญครับ
ก็เนื่องจากวันนี้มี เอ็ม จี ไอ มาขออนุญาตตอบเป็นภาษาอังกฤษแทนนะคะ Um, I'm gonna I'm gonna answer it in English because of you guys. I want you to understand what I'm saying. So the question is, is, is T-pop good to come in soft power? For me, it's good because it can make Thailand famous by using Thailand culture, language, and many things. And people will understand and know what is Thailand, like for famous, world famous and stuff like that. I will, I'll give you an example, like uh, Millie eating ข้าวเหนียวมะม่วง and it's make every people from other country very interesting. Yep. So.
เอาละครับขอบคุณด้วยนะครับสำหรับหมายเลขหนึ่งครับ และขอเชิญนะครับสำหรับหมายเลขต่อไปครับกับหมายเลขสองครับใบมิ้นท์กิตติยาพรฟุ้งมีครับ เราจะมาฟังนะครับสำหรับการ speech ของเธอนะครับ มีเวลา หกสิบ วินาทีถ้าเกิดพร้อมแล้วเชิญครับ
T คือ Thailand ค่ะ Pop คือ Popular ค่ะ นั่นหมายความว่าเรามีความเป็นมหาชนค่ะ มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับค่ะ และนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์เหมือนที่เวทีมิสแกรนด์ได้ทำได้สร้างชื่อเสียง สร้างเม็ดเงิน เป็นที่รู้จักทั้งในและต่างประเทศ เวทีมิสแกรนด์เวทีซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบของเธอนะครับ และขอเชิญหมายเลขต่อมาครับกับหมายเลขสามครับ แพรวา ภัทรพรสนธิภักดิ์ครับ เช่นเดียวกันนะครับหัวข้อเดียวกันมีเวลา หกสิบ วินาทีครับ ไปต่อที่หมายเลขสามเชิญครับ
ค่ะสำหรับแพรวานะคะ บอกเลยว่า T-pop เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะอะไรนั่นเองบอกเลยว่าประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ เรามีดีเราก็ต้องดันกับประเทศเราค่ะ บอกเลยว่า T-pop ของเราจะสามารถสร้างมูลค่ามหาศาล ใครที่ซื้อหุ้น เอ็ม จี ไอ บอกเลยว่าคุณคือผู้โชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือคำตอบของเธอครับและเราเดินทางไปต่อที่หมายเลขสี่ครับ บอลลูน ญาณัญญา สีม่วงครับ เช่นเดียวกันนะครับมีเวลาในการ speech หกสิบ วินาทีถ้าเกิดพร้อมแล้วครับเชิญครับ
ทุกคนคงรู้ดีนะคะว่าประเทศไทยของเรามีคนเก่งเยอะมากๆเลย อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะในวงการเพลงนะคะ อย่างเช่นลิซ่า แบมแบม พวกเขาเหล่านี้ล้วนเป็นคนไทยค่ะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่า พวกเขาเหล่านี้ สามารถทำเม็ดเงินได้ที่ประเทศเกาหลีค่ะ ซึ่งบอลลูนอยากจะให้ประเทศไทยของเรารัฐบาลของเราตระหนักถึงเรื่องนี้ว่า วงการเพลงนะคะ หรือว่าทุกคนที่ประเทศไทยล้วนเป็นคนเก่งค่ะ อยากให้รัฐบาลช่วยส่งเสริมวงการเพลงให้มากยิ่งขึ้นค่ะ และที่บอลลูนได้แสดงออกไปนะคะ เมื่อสักครู่นี้คิดว่าทุกคนคงจะเห็นแล้วว่าบอลลูนไม่ได้เป็นแค่นางงาม แต่บอลลูนพร้อมที่จะเป็นร่วมงานกับองค์กรค่ะบอส
ขอบคุณด้วยนะครับและไปต่อกันที่ครับหมายเลขห้าเบรินวิรินแก้วปุกครับ เช่นเดียวกันนะครับเราจะมาฟังนะครับสำหรับความคิดเห็นของเธอนะครับในเรื่องนี้เชิญครับ
ค่ะ T-pop นะคะ ไม่ได้มีดีแค่ที่ T-pop แต่ตอนนี้ T-pop ของเราเป็นที่โด่งดังทั้งในไทยและต่างประเทศ และคนที่สนับสนุนของเราไม่ใช่เป็นแค่ผู้ฝ่ายผลิตอย่างเดียว หรือแฟนคลับที่สนับสนุนของ T-pop แต่เรายังต้องการฝ่ายสนับสนุนจากรัฐบาลที่เข้ามาช่วย T-pop ของเราให้เป็นที่รู้จักและโด่งดังไปทั่วโลก T-pop ของเรานะคะ ติดอยู่ในอันดับที่ สามสิบห้า ของโลก และ T-pop ของเรานะคะ จะเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ได้ ก็ต้องมี องค์กรหรือว่าคนที่จะสามารถเข้ามาช่วยผลักดัน T-pop ของเราให้ดังไกลและเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ติดหนึ่งในสิบของโลกของ power ของ ซอฟต์พาวเวอร์ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับคือคำตอบของเธอครับและเราเดินทางไปต่อกันที่ท่านที่หกแล้วนะครับขอเชิญหมายเลขหกครับปาทูกัญญนัทขวัญชัยจงกลครับ เช่นเดียวกันนะครับมีเวลาหกสิบวินาทีในการ speech นะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วน้องปาทูเชิญครับ
As we know, Thai pop will be the best way to encourage soft power from Thailand because our media is have big impact to economies. As we know, normally was eating sticky rice on the stage. And that time sticky rice is go viral. Everyone wanna know about what is sticky rice. Foreigner wanna eat sticky rice, and at T-pop, if we want to famous and K-pop, the government needs to put more fun on that because our, the government doesn't support entertainment industry at all. So they have a lot of fun, like three billion in that. So they need to put more to encourage T, uh, T-pop, so Thai economy can be better. And at N G I, we have member a lot of world.
ขอบคุณนะครับหมายเลขหกนะครับ พูดมาถึงสองท่านกันแล้วอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงเลยนะครับไปต่อกันที่หมายเลขเจ็ดครับชูครีมชนิดายาวิชัยครับ เช่นเดียวกันในหัวข้อเดียวกันนะครับถ้าเกิดชูครีมพร้อมแล้วเชิญครับ
ค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าปีนี้ Miss Grand Thailand เป็นหา star เพื่อเป็น Soft Power T-pop และวันนี้ครีมก็พร้อมแล้วค่ะ เพราะครีมสามารถเป็นได้มากกว่านางงาม เป็นนักขาย เป็นนักเต้น นักร้อง นัก creator ทุกคนทราบไหมคะว่าวงการอุตสาหกรรมเพลงไทย ไม่สามารถก้าวกระโดดไประดับโลกได้ เพราะขาดการสนับสนุนจากรัฐบาล แต่ถึงนั้นก็ไม่สำคัญค่ะ พอปีนี้มิสแกรนด์ของเราได้เข้ามา run วงการอุตสาหกรรมเพลงไทย และจะสามารถพัฒนาทุกอุตสาหกรรมในประเทศไทยอย่างก้าวหน้า เพราะเราคือ Miss Grand Soft Power of Thailand ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่นะครับคือคำตอบของเธอครับผ่านพ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้เข้าประกวดนะครับ Miss Grand ชุมพรครับและเราเดินทางไปต่อกันที่ผู้เข้าประกวด Miss Grand พิจิตรเริ่มต้นกันที่หมายเลขหนึ่งครับ ขอเชิญนะครับจันเจ้าปิยรดาวายุเวศ ในหัวข้อ speech หัวข้อเดียวกันนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วจันเจ้าเชิญครับ
My sugar daddy โปรดใจร้ายที่เบอร์ให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยเบอร์หน่อย And this is an example of a T-pop song. And if a foreigner wants to understand it, they're gonna have to learn Thai language, watch Thai drama และฟังเพลงพี่กระเทยไทย And this is the soft power of Thailand. Thank you.
นะครับและนี่นะครับ คือคำตอบของเธอครับกับหม หมายเลขหนึ่งและเราเดินทางไปต่อที่หมายเลขสองครับ ขอเชิญครับปูเป้อมลธีราถาวารี ถ้าเกิดปูเป้พร้อมแล้วเชิญครับ
ปูเป้มั่นใจค่ะว่า T-Pop สามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้อย่างแน่นอน และไม่แค่ใช่แค่ T-Pop นะคะ แต่เวที Miss Grand ยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของไทยณตอนนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าไม่ว่าเวที Miss Grand จะทำอะไรก็กลายเป็นไวรัล และเป้เชื่อค่ะ ว่า T-Pop ที่มาจากเวที Miss Grand จะโด่งดังได้อย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับ และไปต่อกันที่คนที่สามของเรานะครับ ขอเชิญหมายเลขสามครับ ฟ้าปณิดากลิ่นหอม
ค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะว่าเมื่อ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะคะ T-Pop ได้กลับมามีกระแสอีกครั้ง ฟ้าก็อยากจะผลักดันนะคะให้ดนตรีไทยกับดนตรีสากลเนี่ยมาผสมผสานกันค่ะ แล้วก็ในเรื่องของภาษาแล้วก็การแต่งกายนะคะล้วนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ทั้งหมดค่ะ แล้วถ้าทั้งหมดนี้รัฐบาลนะคะสนับสนุนและภาคเอกชนสนับสนุนหนูเชื่อว่านะคะ T-Pop ของคนไทยนะคะดังทั่วโลกแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับ ขอบคุณหมายเลขสามนะครับ และเราไปต่อกันที่คนต่อมาครับกับหมายเลขสี่ครับจ๋ายสิริ
ป๊อป ไทยป๊อป ไทย Popular หนูอยากให้รัฐบาลไทยและคนไทย ช่วยเหลือผลักดันศิลปินไทยที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยค่ะ ให้รู้และดังไปทั่วโลกค่ะ หนูรู้นะคะว่าคนไทยเป็นคนเก่ง ขาดแค่แรงผลักดันค่ะ เพียงแค่ทุกคนช่วยกันผลักดันนะคะ เพียงแค่นี้หนูว่าทั้งโลกจะรู้จักไทยเรามากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับหมายเลขหกครับ และเดินทางไปต่อกันที่หมายเลขสุดท้ายกันแล้วนะครับ ขอเชิญครับหมายเลขเจ็ดครับ น้องสตางค์วชิรยาปาปักเคครับ
You can try, but you'll never forget my name.
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะดีไหมนะที่เราอยู่เองเฉยๆ ค่ะ ซอฟต์พาวเวอร์นะคะ เป็นการใช้อิทธิพลทางด้านวัฒนธรรมค่ะ และหนูจะเป็น T-Pop ให้กับบอสได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาเลยครับทุกท่านครับและนี่ครับคือคำตอบของพวกเธอครับขอเสียงปรบมือนะครับให้กับ สิบสี่ คนของเราด้วยนะครับ ผู้เข้าประกวด Miss Grand ชุมพรพิจิตร สองพันยี่สิบสี่ ครับ